ใช่ครับ
บ
สวัสดีค่ะ
อ่าวันนี้เราก็มาเจอกันอีกทีอีกทีเนาะมาติดตามผลกัน
ครับครับครับ ติดตามผลงาน
อ่าหลังจากใช้ อาร์ดี
อาร์ดีสองห้าหนึ่ง
สองห้าห้าหนึ่งไป เอ๊ะที่ที่ที่มา
ตอนปรับสูตร
อ่าตอนมาปรับสูตรได้
ตอน
มาปรับสูตร
ประมาณสาม
มาปรับสูตร
สามอาทิตย์
สามอาทิตย์เนาะ
สามอาทิตย์
แล้วมีความแตกต่างยังไง
มีความแตกต่างตรงที่ว่ายอดมันโผล่ขึ้นมาต้นมันก็เริ่มใสขึ้น
อ่า อ่าไม่เขียวเหมือนเมื่อก่อนเนาะอ่า
มันไม่เขียวเหมือนเมื่อก่อนแล้วดำใบมันก็ไม่เหลืองเหมือนแต่ก่อน
อ่านี่เริ่มแตกยอดใหม่แล้วเห็นไหม
เริ่มแตกยอดใหม่แล้ว
นี่แตกยอดใหม่ทุกทุกทุก
จ้ะ ทุกกิ่งเลย
อ่าทุกกิ่งเลยนี่นี่นี่อ่า
ตั้งแต่ราก
อ่า
ถือว่าใช้ได้
อ่า
อาดีปรับสูตรใหม่
ปรับสูตรใหม่
ตามสูตรของ อคุณ
คุณณัฐวุฒิ
ณัฐวุฒิ
ครับ
สามซีซีต่อน้ำสิบ
สามซีซี
อ่า
หกลิตร
ต่อน้ำสิบหกลิตร
อ่าพอถังเราสิบหกลิตรเนาะเออเราก็ใช้แค่สามซีซีพอ
จ้าจ้า จ้า
อ่าเพราะเพราะอีกอย่างหนึ่งต้นเรายังเล็กอยู่เราก็ใช้แค่สามซีซีพอ
ใช่ อันนี้วันที่สิบสอง
อ่า
สิบสองเดือน เดือนหน้าเนี่ยธันวา
เดือน เดือนหน้าก็จะครบสามเดือน
อ๋ออายุครบสามเดือนสิบสองเดือนหน้า
จ้ะ
จ้า
อ๋อ
จะครบสามเดือน
อ่า
สิบสองธันวา
อ่า
โอเคเนาะ
ก็ตอนนี้มันมีการเปลี่ยนแปลงใบเริ่มเขียวขึ้น
จ้ะ ใบเริ่มเขียว
เริ่มเขียวขึ้นแตกยอด
ผมว่าดีมากเลยเนี่ย
อ่าแตกยอดใหม่
ดีมาก
อ่า
มันแตกยอด
อ่า
แล้วก็ต้นมันก็สมบูรณ์ขึ้น
อ่าอ่า
แล้วก็ใบมันก็เชิงจะใหญ่ขึ้น
อ่าเดี๋ยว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 มันแตกแตกยอดใหม่ใบใบใหม่ของมันเนี่ย
ไม่เหมือนแต่ก่อน จ้า
มันจะใหญ่ขึ้น
จ้าจ้า
ใบจะใหญ่ เนาะแล้วก็มาเดี๋ยวมันก็จะสีเขียวเข้มขึ้น
จ้า ใช่
อ่า
ออกดอกมันไม่ใช่ออกดอกหนึ่งสองสามเนี่ยมันออกสามมุมเลยเนี่ย
สามมุมเลยโอ
สามมุมเลย้
สามมุมเลย
อ่า
เดี๋ยวจะดูเต็มคอเลยนะเนี่ย
จ้า
เต็มคอเลย
นี่นี่ของผลงานของอดีเนี่ย
อ่า นี่ เนี่ย ดู เต็มคอเลย ออกใหม่
เขาเห็นแล้วเขาก็สนใจเขาบอกว่าช่วยสั่งให้หน่อย
<laughs>
บอกไม่ยาก
ไม่ยากเดี๋ยวผมจัดการให้
อืม เดี๋ยวคุณณัฐวุฒิจัดการให้
นี่ <laughs> นี่ ตอนนั้นขุดไปเท่าไหร่นะ
สิบสองเมตร
สิบสองเม็ดโอ้นี่เหลือเฟือเลยตอนนี้น้ำใช้ทั้งปีเลย
อืม
ไม่มีขาดน้ำ
ไม่มีขาดน้ำ
อ่านี่
นี่สำคัญที่สุดคือระบบน้ำ
ถูกต้องเลยนี่แหละ
ยาขนาดไหนว่าดีถ้าไม่มีน้ำรดก็ตาย
ไม่มีน้ำอ่านี่แหละสำคัญ
แต่ผมก็ต้องอาศัยน้ำและอาศัยยา
อ่าอาศัย
มีน้ำแต่ถ้าไม่มียาดีมันก็ไปไม่ได
อ่า อ่า มันก็ไปไม่ได้ใช่ใช่ใช่
้ เราก็ต้องอาศัยทั้งน้ำและยาผสมผสานกัน
<laughs> อ่า อ่า
ยาที่เราใช้มันต้องปลอดสารพิษ
ถูกต้องนั่นแหละฮะ
อย่างท่านดอกเตอรกร ค้นคว้ามาเนี่ย เป็นยาที่ชนิดที่ว่าไม่มีสารพิษ
อ่าใช้แล้วสบายใจ
ใช้สบายใจ
อ่า
ใช้แล้ว ปลอดโปร่ง
ปลอดภัยอ่ะ
ไม่ต้องกังวลไม่ต้อง
อ่า อากาศก็ใสสะอาดด้วย
กลัว อ่าอากาศ
เพราะเขาเพิ่มออกซิเจน
ใช่เพราะฉะนั้นผมต้องขอขอบคุณท่านดรกรอย่างมาก
<laughs> เออนี่ อ่า
ดรกรเกษมสุขที่อุตส่าห์เออสุขเกษมไม่ใช่เกษมสุขสุขเกษม
นี่ เอ้ยสุขสุขเกษม
ที่ช่วยค้นคว้ามาให้ชาวเกษตรกรได้ใช้
อ่า เออปลอดภัยปลอดภัยต่อ
ในวันนี้ ผม
การใช้อืม
รับรองว่าผมจะใช้ อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่งจนกว่าชีวิตจะหาไม่
เออนี่เป็นการยืนยันนี่นะครับ
อ่าเป็นการยืนยันจากผม
ครับครับ
ผมเป็นคนใช้เองผมเป็นคนซื้อเอง
<laughs> ครับนี่แหละครับเป็นการยืนยันของผู้ที่ใช้เอง
อ่า จ้า
รู้เองว่าดียังไงอะไรยังไง
ใช่
นะนี่นี่นี่เป็นการยืนยันเลยนะครับ
แต่ถ้าโอกาสหน้าถ้าเป็นไปได้ให้ดรกรมาเยี่ยมชวนผมดึง
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวถ้ามีเวลาว่างก็จะมานะจะชวนจะผมจะชวนมาจะ
จ้าจ้า จ้า
ปลูก อะไรอยู่หรือคนงาม ดอกตะกอนเขาถาม คนงามปลูกต้นอะไร ทุเรียนมังคุด ละมุดหรือว่าลำไย อยากให้เธอสบายมีกำไรอยู่ดีกินดี